สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกับผมครับผม ต้อมแซ่บครับผม ในช่อง NuraZab Family ครับ มื้อนี้ก็ได้มากินของกินของแซ่บครับผม นี่ครับ ไอ้แกงคั่วปลาดุก นี่ครับ แกงคั่วปลาดุกพริกแกงใต้นะครับ ราดกับข้าวปุ้นนะครับ ได้มากินมาแซ่บ สิขออนุญาตราดเด้อบัดนี้ อู้ ราดจั่งใดเนาะบัดนี้ คักแท้ เอ้า นี่ครับ ต่อนปลาดุกไว้ก่อน นี่เฮ็ดใหม่ๆเลยครับ นี่ โอ้โห น้ำเหลืองๆ นี่ ต่อนปลาดุกก็เด้งๆเลยครับ โอ้โห ของกินของแซ่บ แซ่บได้แซ่บ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บเบิดล่ะครับ เฮ็ดกินเองแซ่บแซ่บ อื้อหือ นี่ ใส่ใบยี่หร่านะครับเด้อ นี่ครับ ไข่ปลาดุก ไข่ปลาดุกเน้นๆครับ นี่ นี่ครับ น้ำยั่วๆเหลืองๆ ใส่พริกแกงใต้ก็ออกเหลืองนะครับเนาะ กินกับผักกับผักแกล้ม ของแซ่บของนัว นี่ครับ นี่เลยครับ ใบยี่หร่าหอมๆครับ เป็นไงเนาะ น้ำลายแตกนำกันบ่ครับ ป๊าด ปลาดุกไหมครับ ปลาดุกไหมพี่น้อง น้ำลายแตกเลยผม คิดอยากได้หลายมื้อละ นี่ราดไปเลยนะครับเนาะ ราดไปเลยครับ นี่ นี่เลยครับ อื้อหือ มาครับ บัดนี้ครับ นี่ มากินนำกันครับผม มาเจอของแซ่บ เฮ็ดเอง เฮ็ดเองกินเอง ว้าว ว้าว โอ้ย เดี๋ยวสิใส่ต่อนปลาดุกก่อนเด้อ นี่ขออนุญาตเอากระดูกมันออกก่อน อื้อหือ โอ้ บักแตงกับบักเขือ เทน้ำแกงไว้อีกครับ เพิ่มให้มันแบบมีน้ำๆนะพี่น้อง กินกับปุ้นมันสิแซ่บ เด้งเข้าหูเข้าตา ลงไข่ปลาครับ ไข่ปลาดุก ครับ ครับ เดี๋ยวเอาปลาดุกด้วยบัดนี้ ปลาดุกครับ ขออนุญาตเอามาตั้งกลาง เนี่ย เนี่ยไปน้ำค้างไปเลย นี่ใบยี่หร่าก็หอมๆ ครับ กับเนื้อปลาดุก ปลาดุกตัวงามๆ ครับ นี่ปลาดุกเนื้อเด้งๆ ครับ อยากได้ปลายังบ่มีก้างครับ มาเฮ็ดให้กินกับปาท่องโก๋แล้วครับ ปาท่องโก๋ว่ายน้ำบ่เป็น ว่ายได้ ลอยได้อยู่ในน้ำมันพืช เดี๋ยวซดใบยี่หร่าครับ นี่ แกง นี่ครับ ออกส่วนนะ บักแตงก็เข้ากันกับข้าวปุ้นครับ ปลาดุกเด้งเด้ง ตอนปลาดุกครับ ตอน บ่ให้เปื่อยหลายครับ เปื่อยหลายเดี๋ยวมันมุ่น ให้มีรสชาติแบบการยำของเนื้อปลาหมึกครับ โอ้ย ปลาดุกครับ ปลาหมึกว่าซั่น ครับ ซดน้ำแกง นี่ครับ มาครับ เปนะครับ ปลาดุก เบิ่งตอนปลาครับ แบบดีเลย นี่ อ่อนๆ เลยครับ นี่เป็นส่วนหัวมันดอก มื้อนี้เจอของแซ่บของนัวแล้วครับ กินอยากได้หลายมื้อแล้ว เฮ้ย บัดนี้เบิ่ง ซดให้พี่น้องเบิ่ง คำนี้ครับ คำใหญ่ๆ อื้อหือ แซ่บ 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 แซ่บครับผม สำหรับคลิปนี้ แซ่บอีหลี แกงคั่วปลาดุก กินกับไอ้ขนมเส้น กินกับข้าวปุ้นครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผม ล่ำลาพาจากกันไปนอน สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะครับเด้อ ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่อง NuraZab Family ครับผม สุดท้ายนี้ขอให้พ่อพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อ ขอบคุณครับ